สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Two Wheel Base ช่องที่จะพาทุกคนไปรู้จักโลกของรถมอเตอร์ไซค์ทุกคันที่กำลังเป็นที่พูดถึง ทั้งรุ่นใหม่รุ่นในตำนานและรุ่นที่หลายคนอาจหลงลืมไปแต่ยังมีเสน่ห์เฉพาะตัววันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในรถที่อยู่ในความทรงจำของใครหลายๆ คนรถที่ถือว่าเป็นตำนานสองล้อจากค่ายยามาฮ่ากับ Yamaha T หนึ่งร้อยสิบสาม หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อ Spark หนึ่งร้อยสามสิบห้า รถที่สร้างความแตกต่างให้กับวงการสองล้อของไทยในช่วงยุค สองพัน อย่างแท้จริง ย้อนกลับไปในช่วงเวลานั้นถ้าใครขี่ Spark หนึ่งร้อยสามสิบห้า จะรู้เลยว่ามันคือสัญลักษณ์ของความเท่ ความแรงและความสปอร์ตในยุคที่วัยรุ่นยังชื่นชอบรถครอบครัวแต่ต้องมีอารมณ์เรซซิ่งอยู่ในตัว Spark หนึ่งร้อยสามสิบห้า หรือ T หนึ่งร้อยสิบสาม ไม่ได้เป็นแค่รถใช้ในชีวิตประจำวันเท่านั้น แต่มันคือการประกาศตัวว่า ฉันรักความแรง เรามาเริ่มต้นกันที่ดีไซน์ก่อนเลยครับ ตัวยามาฮ่า T หนึ่งร้อยสิบสาม หรือ Spark หนึ่งร้อยสามสิบห้า นั้นโดดเด่นด้วยเส้นสายของแฟริงด้านหน้า ที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตมากกว่ารถครอบครัวทั่วไป ยามาฮ่าออกแบบให้ไฟหน้ามีความเฉี่ยว ตัวบอดี้ดูแน่น และมีเส้นสายที่รับกับตัวถังอย่างลงตัว เห็นแล้วรู้เลยว่านี่คือรถที่ต้องการสื่อถึงความเร็ว ไม่ว่าจะมองจากมุมไหนก็ตาม ถ้าเปรียบเทียบกับรถในยุคนั้นเช่น Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หรือ Suzuki Smash Spark หนึ่งร้อยสามสิบห้า นั้นดูจะเหนือกว่าในแง่ของความแรงและภาพลักษณ์ที่ดุดันกว่า ตัวเฟรมของมันถูกออกแบบมาให้แข็งแรงขึ้น เพื่อรองรับเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยสามสิบห้า ซีซี ซึ่งถือว่าแรงมากในยุคที่รถครอบครัวส่วนใหญ่ยังอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี มาพูดถึงหัวใจของมันกันบ้างเครื่องยนต์ของ Yamaha T หนึ่งร้อยสิบสาม หรือ Spark หนึ่งร้อยสามสิบห้า นั้นเป็นแบบ สี่ จังหวะ เอส โอ เอช ซี สอง วาล์วระบายความร้อนด้วยอากาศขนาดความจุจริง หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ซีซี จ่ายน้ำมันด้วยคาร์บูเรเตอร์มีทั้งรุ่นเกียร์ธรรมดาแบบ สี่ สปีด และรุ่นเกียร์คลัตช์มือแบบ ห้า สปีด ที่ทำให้มันกลายเป็นรถที่ขี่สนุกและตอบสนองได้อย่างยอดเยี่ยม แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด แรงม้าที่รอบเครื่องราวๆ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาที และแรงบิดอยู่ที่ประมาณ สิบ นิวตันเมตร ทำให้มันสามารถเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ได้เร็วมาก ในยุคนั้นเรียกได้ว่าถ้าเทียบกับรถครอบครัวทั่วไป Spark หนึ่งร้อยสามสิบห้า นี่คือรถที่แรงที่สุดในกลุ่มเลยทีเดียว แต่สิ่งที่ทำให้หลายคนหลงรักจริงๆ คือเสียงเครื่องครับเสียงของ Spark หนึ่งร้อยสามสิบห้า มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเสียงจะมีความแหลมแต่ดุดันและถ้าใครใส่ท่อแต่งดีๆหน่อยมันจะกลายเป็นเสียงที่ฟังแล้วสะใจมากโดยเฉพาะเวลายกคันเร่งเสียงเครื่องจะก้องและพุ่งแบบที่ทำให้หลายคนในยุคนั้นต้องเหลียวมอง อีกหนึ่งจุดเด่นคือความทนทานครับ เครื่องยนต์ของ Spark หนึ่งร้อยสามสิบห้า นั้นขึ้นชื่อเรื่องความทนน้ำมันเครื่องไม่รั่วไม่ซึมใช้งานได้นานวิ่งไกลก็ไม่กลัวร้อนยามาฮ่าทำการบ้านมาดีมากเพราะเครื่องตัวนี้ได้รับการพัฒนามาจากเทคโนโลยีเดียวกับที่ใช้ในรุ่นสปอร์ตขนาดเล็กทำให้มีความสมดุลระหว่างแรงและความประหยัดน้ำมัน ด้านระบบเบรกก็ถือว่าดีในยุคของมัน ด้านหน้าเป็นดิสเบรกส่วนด้านหลังเป็นดรัมเบรกแต่ให้แรงหยุดที่มั่นใจเพียงพอ ตัวโช้คหลังเป็นแบบคู่ให้ความนุ่มนวลแต่ยังเกาะถนนดีในการขี่ทางตรงหรือเข้าโค้งระยะกลาง นอกจากนี้ตัวถังน้ำมันขนาด สี่ ลิตรสามารถวิ่งได้ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย กิโลเมตรต่อถังขึ้นอยู่กับการขับขี่ซึ่งถือว่าประหยัดพอสมควรสำหรับรถที่มีแรงขนาดนี้ มาดูเรื่องการขับขี่จริงกันบ้าง ใครที่เคยลอง Spark หนึ่งร้อยสามสิบห้า จะรู้ว่าตัวรถมีน้ำหนักเบาแต่มั่นคง การเข้าเกียร์นุ่มการเร่งตอบสนองไวและที่สำคัญคือมันให้ความรู้สึกมั่นใจเวลาเข้าโค้ง ถ้าเทียบกับเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า จะรู้เลยว่า Spark ให้ความรู้สึกแน่นและมั่นคงกว่า เหมือนขี่รถสปอร์ตขนาดเล็กมากกว่ารถครอบครัวธรรมดา ในยุคที่มันออกมาใหม่ๆ Spark หนึ่งร้อยสามสิบห้า ได้รับความนิยมในหมู่วัยรุ่นมหาศาล มีทั้งสายแต่งแรงสายแต่งซิ่ง และสายเดิมๆที่อยากได้รถแรงไว้ขี่ไปเรียนไปทำงาน หลายคนยังจำได้ว่ารถคันนี้คือรถในฝันตอนเรียนมัธยมหรืออาชีวะเลยก็ว่าได้ และถ้าเราพูดถึงความนิยมของ Spark หนึ่งร้อยสามสิบห้า ในปัจจุบันแม้มันจะเลิกผลิตไปแล้วแต่ในตลาดมือสองยังคงมีการซื้อขายอย่างคึกคัก ราคาขึ้นอยู่กับสภาพและรุ่นย่อย เช่นรุ่นคลัตช์มือหรือรุ่นมีจอวัดรอบเครื่องดีทะเบียนครบราคามือสองจะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ถึง สามหมื่นห้าพัน บาทขึ้นอยู่กับปีและของแต่งที่ติดมา บางคันที่สภาพสวยๆ หรือแต่งครบพร้อมลงสนามราคายังทะลุ สี่หมื่น บาทเลยครับ เพราะมันเป็นรถที่มีแฟนคลับเฉพาะตัว คนที่รัก Spark จริงๆ จะรู้เลยว่าหาเครื่องเดิมดีๆ ยากมาก และเสียงเครื่อง Spark เดิมแท้เป็นอะไรที่คนฟังแล้วจำได้ทันที อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องพูดถึงคือ Spark หนึ่งร้อยสามสิบห้า มีความเชื่อมโยงกับรุ่นในต่างประเทศอย่าง Yamaha Sniper หนึ่งร้อยสามสิบห้า Crypton X หรือ Jupiter เอ็ม เอ็กซ์ ซึ่งทั้งหมดเป็นชื่อที่ใช้ในประเทศอื่น แต่ใช้เครื่องยนต์และเฟรมใกล้เคียงกัน ทำให้ในไทยเองก็มีคนเอาอะไหล่จากกลุ่มนอกมาดัดแปลงใส่ Spark หนึ่งร้อยสามสิบห้า กันเยอะมากทั้งไฟหน้าแบบคู่หน้ากาก Sniper หรือ fairing ข้าง Crypton X ทำให้รถดูเหมือนรถสปอร์ตเต็มตัว พูดถึงความแรงกันต่อรุ่นนี้สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงในสภาพเดิมๆ ซึ่งถือว่าแรงมากสำหรับรถครอบครัวที่ไม่มี fairing ครอบเต็มแบบสปอร์ต และถ้าแต่งเบาๆอย่างเปลี่ยนคาบูใส่ท่อแต่งและจูนใหม่เล็กน้อยความเร็วปลายแตะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรได้ไม่ยาก แต่สิ่งที่ทำให้ Spark หนึ่งร้อยสามสิบห้า น่าขี่กว่าแรงอย่างเดียวคือ balance มันเป็นรถที่ขี่สนุกมากควบคุมง่ายน้ำหนักเบาเข้าโค้งมั่นใจและสามารถใช้งานในเมืองได้สบาย มันจึงเป็นรถที่หลายคนขี่ทั้งไปเรียน ไปทำงานหรือไปเที่ยวต่างจังหวัดก็ยังไหว ด้านการซ่อมบำรุงก็ไม่แพงครับอะไหล่ยังมีให้หาได้ทั่วไปทั้งแท้และเทียบราคาไม่แรงเช่นโซ่สเตอร์ชุดคลัตช์หรือผ้าเบรกหาง่ายมาก และศูนย์ยามาฮ่ายังรองรับซ่อมอยู่ แม้ว่ารุ่นนี้จะเลิกผลิตไปแล้วก็ตาม พูดถึงประวัติเล็กน้อย ยามาฮ่าเปิดตัว Spark หนึ่งร้อยสามสิบห้า หรือ T หนึ่งร้อยสิบสาม ในประเทศไทยครั้งแรกช่วงประมาณปี สองพันห้า ถือว่าเป็นการปฏิวัติวงการเลยก็ว่าได้ เพราะก่อนหน้านั้นรถครอบครัวส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีเครื่องแรงขนาดนี้ ยามาฮ่าเลยกล้าเปิดเกมด้วยเครื่อง หนึ่งร้อยสามสิบห้า ซีซี พร้อมดีไซน์ที่ดุดันเพื่อจับกลุ่มวัยรุ่นโดยเฉพาะ จากนั้นก็มีการปรับโฉมย่อยหลายครั้ง เช่นเปลี่ยนลายกราฟิกเพิ่มจอวัดรอบหรือออกรุ่นคลัตช์มือเต็มระบบทำให้ Spark หนึ่งร้อยสามสิบห้า กลายเป็นรุ่นที่มีหลายเวอร์ชันและเป็นที่สะสมในหมู่นักเล่นรถสองล้อ มาถึงคำถามสำคัญในยุคนี้ถ้าอยากได้ Spark หนึ่งร้อยสามสิบห้า สักคันราคาประมาณเท่าไหร่ในปัจจุบัน ในปี สองพันยี่สิบห้า ตอนนี้ราคาตลาดมือสองอยู่ประมาณ สองหมื่น ถึง สามหมื่นห้าพัน บาทสำหรับสภาพดีเครื่องแน่นทะเบียนครบถ้าเป็นรถแต่งแรงหรือสภาพหายาก ราคาสูงขึ้นถึง สี่หมื่น บาทได้เลยส่วนรถที่ต้องปั้นใหม่หรือเครื่องไม่สมบูรณ์ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทแต่ต้องมีงบซ่อมเพิ่มเติม บางร้านแต่งในไทยยังมีบริการ restore Spark หนึ่งร้อยสามสิบห้า ทั้งคันเปลี่ยนสีพ่นใหม่ทำเครื่องใหม่ขายอยู่ที่ราคาประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ถึง ห้าหมื่นห้าพัน บาทขึ้นอยู่กับของแต่งและสภาพรวมถึงความหายากของอะไหล่ พูดได้เลยว่าในยุคที่รถครอบครัวรุ่นใหม่ๆเน้นความประหยัด Spark หนึ่งร้อยสามสิบห้า ยังเป็นตำนานที่แฟนๆยังพูดถึงเสมอเพราะมันมีจิตวิญญาณของรถสปอร์ตในร่างรถครอบครัว ความแรงที่ขี่แล้วรู้สึกถึงพลัง ความคล่องตัวที่ทำให้ทุกโค้งสนุก และเสียงเครื่องที่ไม่มีใครเหมือน สำหรับคนที่กำลังหารถมือสองราคาไม่เกิน สามหมื่น บาท Spark หนึ่งร้อยสามสิบห้า ยังคงเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ามาก โดยเฉพาะถ้าคุณชอบขี่รถแรงๆขับสนุกและต้องการความแตกต่างจากรถทั่วๆไป และนี่แหละครับคือเหตุผลที่ Yamaha Spark หนึ่งร้อยสามสิบห้า หรือ T หนึ่งร้อยสิบสาม ยังเป็นหนึ่งในรถที่อยู่ในใจคนไทยหลายคนมาจนถึงทุกวันนี้ ถ้าคุณชอบรถแรงในตำนานอยากขี่รถที่มีสไตล์ไม่เหมือนใคร และอยากสัมผัสความรู้สึกแบบยุคทองของมอเตอร์ไซค์ สี่ จังหวะ Spark หนึ่งร้อยสามสิบห้า คือคำตอบ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Two Wheel Base ด้วยนะครับ เพราะเรายังมีรถอีกหลายรุ่นที่คุณอาจยังไม่รู้จัก แต่มีเรื่องราวที่น่าสนใจมากมาย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ